คุณผู้ชมคะจากพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นปรัชญาคำสอนการนำมาประยุกต์ใช้ในการผลิตพืชนอกจากพระราชดำริทฤษฎีใหม่แล้วสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดกรมวิชาการเกษตรจึงได้ทำการศึกษาค้นคว้าพัฒนาเทคนิควิธีในการประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อใช้ในการผลิตพืชอันจะนำไปใช้แนะนำให้เกษตรกรและผู้เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติต่อยอดสู่การพึ่งตนเองตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปค่ะ ถ้าพูดถึงสภาพพื้นที่ที่จังหวัดสงขลาที่เรามาอยู่ตรงนี้ที่นี่เป็นสภาพพื้นที่ลักษณะแบบไหนอะคะ
สภาพพื้นที่ของสงขลาจะแบ่งเป็นสองประเภท
ค่ะ
คือประเภท ที่อยู่ติดขนานกับทะเล
ค่ะ
ก็จะเป็นที่ราบลุ่ม เกษตรกรก็จะปลูกข้าวเป็นพืชหลัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนที่อยู่บนที่ดอนเกษตรกรก็จะปลูกยางเป็นอาชีพหลัก
ค่ะ อย่างพื้นที่บริเวณนี้อะคะ
ก็จะเป็นตัวแทนของพื้นที่ที่ปลูกข้าวเป็นพืชหลักเป็นพื้นที่ลุ่ม
อ๋อ
การประกอบอาชีพกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยที่สุดในจังหวัดสงขลา
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบกัน เขตนี้ปลูกปลูกพืชอื่นได้น้อย
ค่ะ
เนื่องจากว่าหน้าฝนก็จะมีน้ำท่วมสวพแปดก็เลยเลือกพื้นที่ที่ที่นี่เป็นตัวแทนของการพัฒนา โดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมายกระดับความเป็นอยู่ให้เกษตรกรพึ่งตัวเองได้
ค่ะงั้นเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าอย่างการวิจัยและพัฒนาแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงที่เรานำมาแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเรื่องของสี่เสาหลักใช่ไหมคะมีอะไรบ้างอะคะ
อืมอืม ใช่ ครับ กรมวิชาการเกษตรเนี่ย เรามีหน้าที่หลักในเรื่องของการพัฒนาการผลิตพืช
ค่ะ
นะครับ ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงมีพระดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมานานแล้ว
ค่ะ
เราก็คิดว่าถ้าจะประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการผลิตพืชเนี่ย ต้องทำอย่างไรถึงจะเห็นเป็นรูปธรรมนี่นี่คือนี่คือต้นของเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ในการทำวิจัยเราเริ่มทำวิจัยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย เราหาเราหาวิธีการประยุกต์
ค่ะ
ว่าจะทำอย่างไรถึงจะเกิดการพึ่งตนเองได้ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม
คุณผู้ชมคะจากการศึกษาวิจัยของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ แปด กรมวิชาการเกษตร ที่ได้คิดค้นพัฒนาเทคนิคการประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการผลิตพืช ผลการวิจัยนั้นสรุปได้ว่าวิธีการผลิตพืชให้เพียงพอต่อการดำรงชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในระดับครัวเรือนและชุมชน ควรมี สี่ เสาหลักสู่ความพอเพียงค่ะ ได้แก่ หัวใจพอเพียง เก้าพืชผสมผสานพอเพียง ภูมิปัญญาภิวัฒน์พอเพียง และดำรงชีพพอเพียงค่ะ
คือคนที่จะทำเศรษฐกิจพอเพียงต้องเริ่มที่หัวใจ
ต้องมีหัวใจ อ่า
ต้องเริ่มที่หัวใจก่อน ต้องเป็นคนที่อยากจะพึ่งตนเองอ่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวที่สองเนี่ยเรื่องการผลิตพืชเนี่ยคือเดี๋ยวนี้เราก็ทราบกันดีแล้วว่าถ้าทำอย่างเดียวจะมีความเสี่ยงแนวทางของการแก้ไขปัญหาในหลวงสอนมานานแล้วต้องต้องต้องผสมผสาน
คือ
ต้องทำหลายๆอย่าง
ปลูกพืชผสมผสาน
ครับต้องหลายอย่างคำว่าผสมผสานเนี่ยมันมีเกษตรผสมผสานนะเกษตรผสมผสานพืชสัตว์ประมงอะไรทำนองนี้แต่ตัวเราที่เราเน้นเรื่องพืชเนี่ยก็ต้องเป็นพืชผสมผสานที่ตอบเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมได้
ค่ะ
ต้องลักษณะอย่างนั้นนะครับ
เสาหลักที่สาม
ภูมิปัญญาภิวัฒน์พอเพียงเป็นเรื่องของความคิด
ค่ะ
นะครับคือเราเห็นว่าเดี๋ยวนี้เกษตรกรเราถูกโฆษณาชวนเชื่อไปซื้อปัจจัยการผลิตที่ไม่มีคุณภาพที่มีการโฆษณาอะไรกันพวกนี้
หรืออาจจะซื้อเกินความจำเป็นนะคะค่ะ
เออเจอความจำเป็นเพราะฉะนั้นคำว่าภูมิปัญญาภิวัฒน์เนี่ยเราเน้นให้เขาเป็นนักวิจัย ก่อนที่จะทำอะไรต้องทดลองก่อนคำว่าทดลองเอาอะไรมาทดลอง
ค่ะ
หนึ่งเอาวิชาการมาทดลองวิชาการก็จากกรมวิชาการเกษตรหรือจากสื่อออนไลน์สื่ออะไรก็ไปค้นคว้ามาว่าวิชาการเกษตรเขาว่าไง
ค่ะ
สองภูมิปัญญาท้องถิ่นเขาว่ายังไงเอาสองตัวนี้มาบวกกันผสมผสานกัน
อือฮึ
แล้วนำมาทดลองเปรียบเทียบเมื่อทดลองแล้วได้ผลถึงจะเชื่อดำรงชีพพอเพียงก็ก็ตามหลัก ที่ในหลวงสอนเลยนะฮะพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน มีความรอบรู้แล้วก็มีคุณธรรม
คุณผู้ชมคะ นี่แหละค่ะสี่เสาหลักสู่ความพอเพียงที่ทางกรมวิชาการเกษตรได้นำมาถ่ายทอดสู่พี่น้องเกษตรกรที่นี่ เพื่อให้พวกเขาสามารถพึ่งพาตนเองได้ และเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงความสำเร็จ ผู้เชี่ยวชาญก็กำลังจะพาแนนไปพบกับเกษตรกรเหล่านั้นค่ะ แต่ว่าเก้าพืชผสมผสานที่เป็นหนึ่งในสี่เสาหลักเนี่ยมีพืชอะไรบ้าง คุณผู้ชมอยากทราบกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
กลุ่มพืชแรกเนี่ยก็คือเรื่องปากท้อง
ค่ะ
นะครับเอาเรื่องเรื่องรายได้นะครับก็คือกลุ่มพืชรายได้
ค่ะ
ก็มีอยู่หลากหลายในชุมชน กลุ่มพืชอาหารนี่จะมีอยู่สอง สอง สองกลุ่ม คืออาหารของของมนุษย์กับอาหารของสัตว์
ค่ะ
สี่นี่คือสมุนไพรเพื่อสุขภาพของเราเอง
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่ห้าเนี่ยเป็นสมุนไพรเพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืช
ค่ะ
คือมาใช้แทนสารเคมี หกเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพืชอนุรักษ์
ค่ะ
ก็มีอนุรักษ์ดินและน้ำเช่นแฝก กลุ่มพืชอนุรักษ์พันธุกรรมท้องถิ่นแปดและเก้าเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มใช้สอยคือกลุ่ม
อือฮึ
พืชใช้สอยกับพืชที่เป็นเชื้อเพลิงตอบโจทย์เรื่อง
อย่างอย่างที่นี่ก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มอนุรักษ์
กลุ่ม พันธุกรรมท้องถิ่น
อ่ามีอะไรบ้างอะคะ
ก็จะเป็นเป็นกะเรกะร่อน
กะเร
กะเรกะร่อน
กะเรกะร่อนโอ้
ครับ เป็นกล้วยไม้ป่าที่อยู่ในชุมชนมายาวนานที่นี่เขาเรียกว่าเรียกอะไรฮะ
อ๋อ
กล้วยผี
กล้วยผี
เขาเรียกว่ากล้วยผี
กล้วยผีเลยอะคะโอ้
กล้วยผีจะอยู่ที่ต้นตาล
อ๋อปกติคือเขาจะอยู่กับต้นตาล
ต้นตาล
อื
อยู่มายาวนานแล้ว
ม ค่ะ
ไม่ไม่มีใครสนใจ
ค่ะ
แม่คุณผู้ชมคะอยากเห็นแล้วใช่ไหมล่ะคะว่ากระเรกระร่อนหรือว่ากล้วยไม้ผีจะมีหน้าตายังไงไปชมกันเลยค่ะ
นี่
ก็จะมีหลากหลายสีก็กำลังปรับปรุงพันธุ์
อืม
ให้ให้มีคุณให้มีลักษณะดอกดีขึ้น
ค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดเราทำเหมือนให้ให้ได้รับความนิยมให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นก็จะกลายเป็นไม้ที่สร้างมูลค่าสร้าง
ก็ เศรษฐกิจ ใช่ใช่แต่ขณะเดียวกันเราเราก็อยากให้ชุมชนนักเรียนได้มาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ด้วยให้เห็นคุณค่าของการอนุรักษ์พืชในชุมชน
ค่ะ อย่างอย่างตาลนี่ก็ถือว่าเป็นพืช
เป็นพืชรายได้ของเกษตรกร
เป็นพืชรายได้ของเกษตรกรที่นี่เอาไปขายที่ไหนอะคะพี่คะ
ขายที่บ้าน
มีคนมารับถึงที่เลยโอ
มีคนมารับค่ะ
้วันหนึ่งได้เยอะไหมอะคะ
ที่อร่อยก็มีเป็นพันก็มี
โอ
อืม้
วันหนึ่งได้สี่ห้าร้อยเลยอันนี้คือมีคนจองหมดแล้วใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
แน่อดค่ะคุณผู้ชมคะ
ทำตามสั่งทำก็ก็จะมีคนรับคนรับ ไปเลยรับรับไปขาย
ก็เลยไม่มีไปฝากคุณผู้ชมนะคะเพราะว่าทั้งหมดนี้มีคนจองแล้วงั้นเดี๋ยวไปดูพื้นที่อื่นกันต่อนะคะ
ช่างหมดแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญคะนี่ต้นอะไรอะคะเหมือนทุเรียนเลยอะค่ะ
ภาษาท้องถิ่นก็เรียกทุเรียนน้ำ
เนี่ยเหรอคะ
ทุเรียนน้ำภาษากลางก็เรียกทุเรียนเทศตัวนี้จะมีประโยชน์ทั้งสมุนไพรเพื่อสุขภาพและก็กำจัดศัตรูพืชก็ได้ด้วย
ได้สองอย่างเลยโอ้โหนี่ครั้งแรกที่เห็นของจริง
ได้สองประโยชน์เลย นะครับมีมีลูกด้วยมีลูกมีลูก คือปีนี้จะเป็นการรวบรวม
ค่ะ
รวบรวมสมุนไพรมาให้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ พอเริ่มปีที่สองก็จะขยายไป
อ๋อ
เราจะขยายออก
สู่ เกษตร
ค่ะดีไหมคะพอมาทำแบบนี้แล้วรู้
ข้างนอก มันก็สบายใจครับ
ค่ะ
แล้วความ ที่ว่าใจมันรักชอบด้วย
สมุนไพรไหนทานแล้วสวย
มีครับมีมี
เป็นสาวสองพันปีบ้างคะ
มีมีครับมี
เดี๋ยวหนูเอากลับบ้านไปเลยนะคะ
<laughs>
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมมองไปทางไหนก็มีแต่พืชสีเขียวๆเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะทั้งพืชอาหารพืชเลี้ยงสัตว์ไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นเห็นแบบนี้แล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะแต่กว่าจะได้แบบนี้ผู้เชี่ยวชาญเล่าว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะคะ
คือเป็นปัญหาว่า เกษตรกรที่จะปลูกไม้ ระยะยาวไม้ยืนต้นเนี่ยก็จะกังวลเรื่องผลที่จะได้เพราะฉะนั้นระหว่างที่ไม้ยืนต้นจะได้ห้าปีสิบปีเราก็ปลูกพืชที่เป็นรายได้เป็นอาหารไปก่อนถ้าเราบอกไปส่งเสริมชาวบ้านนะให้ปลูกไม้ยืนต้นไม้ยืนต้น
ค่ะ
เขาจะไม่ค่อยปลูกเพราะก็ถือว่าอีกสิบปียี่สิบปีกว่าจะได้ใช่มันก็ต้องคิดควบคู่กันไปมันอย่างคุณลุงเนี่ยทำก็ประสบความสำเร็จแล้ว
กว่าจะได้กินอ่า ค่ะ
ชื่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปมันให้ผลกับเราครับ
อืม
ระยะประมาณหกเดือนที่เราปลูก มันมันเห็นมันเห็นผลทันตาครับ
อืม
อ่า
คุณผู้ชมคะการพัฒนาเทคนิคการประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก็เพื่อให้เกษตรกรและชุมชนต้นแบบได้นำเทคนิคการประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการผลิตพืชให้มีระดับความพอเพียงในการดำรงชีพเพิ่มขึ้นและสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ในการพัฒนาต่อยอดขยายผลต่อไปได้ค่ะ พี่ขาปลูกอะไรบ้างอะคะเห็นชัดๆข้างหลังเราคือข้าวแน่นอน
ครับ ครับตัวนี้ ข้าวครับมะนาวครับ กล้วยมะพร้าว ครับผม
มีตาลด้วย
มะม่วง ครับผม
โอ้โหเยอะมาก
ครับ
ถ้าพูดเรื่องรายได้ก็จะมีรายได้สลับ
ครับ สลับกันสลับกันได้เรื่อยๆนะครับผมได้ตลอดทั้งเดือนเลยครับ
ค่ะ
ผมอยากแนะนำให้เกษตรกรแทนที่ว่าจะเป็นที่นาที่ไม่มีอะไรนะเราปรับกว้างประมาณสามเมตรเพื่อปลูกพืชอย่างอื่นซึ่งจะได้ประโยชน์ในเรื่องของทั้งอาหารทั้งรายได้ทั้งระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาว
ค่ะ คุณผู้ชมคะเก้าพืชผสมผสานพอเพียงคือหลักการปลูกพืชผสมผสานที่เพียงพอและยั่งยืนเป้าหมายการพัฒนาก็คือมีพืชเพียงพอต่อการดำรงชีพทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมซึ่งเก้าพืชผสมผสานพอเพียงคือหนึ่งในสี่เสาหลักสู่ความพอเพียงเพื่อการผลิตพืชที่ยั่งยืนค่ะ
ผมต้องขอบคุณสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดนะฮะที่ ได้นำโครงการนี้มาลงในพื้นที่ เพราะว่า ไม่เฉพาะแต่ได้ ช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจนะครับ เรายังได้พัฒนาในแง่ของสังคมด้วย เพราะว่าในลักษณะกิจกรรมของสพแปดเนี่ยสมาชิกเนี่ย จะมีการพบปะมีการเยี่ยมเยียนกันทำให้เกิดการพัฒนานอกจากว่าด้านเศรษฐกิจคือพี่น้องประชาชนมีอาชีพทางเลือกเพิ่มขึ้น อีกในแง่ของสังคมก็คือเกิดการรวมตัวรวมกลุ่มที่เห็นเป็นรูปธรรม
คุณผู้ชมคะด้วยความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรในการนำหลักเก้าพืชผสมผสานพอเพียงและเกษตรผสมผสานพอเพียงมาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองนี่จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานในการพัฒนางานวิจัยของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่แปดจังหวัดสงขลากรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามกันต่อเลยนะคะกับเรื่องเล่าข่าวเกษตรค่ะ